วันนี้ผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่พบความผิดปกติของการเบิกถอนเงินหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่สำนักงานใหญ่ไปนะครับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่าเอกสารที่ได้รับความเสียหายนั้นไม่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสจล.ครับ นายอาทิตย์นันทวิทยารองผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์แถลงยืนยันนะครับบอกว่าเอกสารที่ได้รับความเสียหายในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการขอสินเชื่อของลูกค้าไม่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสจล.เนื่องจากเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ทำการเก็บไว้ใน warehouse ที่ทางธนาคารได้ทำการส่งมอบเอกสารบางส่วนให้กับสจล.ตามที่ทำเรื่องขอมาเมื่อวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ธนาคารยังอยู่ระหว่างการค้นหาเอกสารที่ warehouse อีกส่วนเพื่อที่จะส่งให้สจล.เพิ่มเติมภายหลังแล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าตั้งแต่เกิดเหตุเพลิงไหม้ยังไม่พบรายงานของการเบิกถอนเงินที่ผิดปกติครับ ทางด้านของรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ ไชยชนะเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเปิดเผยภายหลังการร่วมสำรวจพื้นที่กับดร.การุณจันทรางสุวิศวกรผู้ออกแบบอาคารดังกล่าวนะครับบอกว่ามีเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางเมตรเท่านั้นที่เสียหายเป็นจุดวางเอกสารอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเสาอาคารบางส่วนจุดหลักๆที่ต้องตรวจสอบวิศวกรรมแบบเชิงลึกนะครับก็คือพื้นของอาคารที่มีลักษณะเป็นพื้นอัดแรงไร้คานอาจมีการแอ่นตัวหรือว่าแตกร้าวจุดที่สองก็คือเสาที่จะต้องรับน้ำหนักของอาคารอีก ยี่สิบสี่ ชั้นด้านบนขึ้นไปว่าความแข็งแกร่งความแข็งแรงของคอนกรีตเป็นอย่างไรเหล็กเสริมเสื่อมสภาพหรือไม่นอกจากนี้สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยยังได้ฝากข้อเสนอแนะเพื่อเป็นบทเรียนกับอาคารขนาดใหญ่พิเศษว่าไม่เพียงแต่มีระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนและได้มาตรฐานเท่านั้นแต่จำเป็นต้องมีการตรวจสอบประเมินประสิทธิภาพและความพร้อมการใช้งานอย่างสม่ำเสมอเรื่องความล่าช้าของระบบการสั่งการในภาวะฉุกเฉินต้องทำได้ทันทีโดยเฉพาะระบบประตูล็อกอัตโนมัติที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการเข้าไประงับเหตุได้ช้าทุกหน่วยงานที่มีอาคารขนาดใหญ่และทันสมัยต้องให้ความสำคัญเพื่อป้องกันความเสียหายและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นมากกว่าที่ควรจะเป็นครับ